ก็ วันนี้ก็จะมาแนะนำอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมว่าเข้าท่ามากๆเลยนะครับ สำหรับการที่จะส่งรูป ลักษณะที่เป็น JPEG แต่ว่าเป็นลักษณะพาโนรามาไปให้ลูกค้าดูนะครับ โปรแกรมนี้ทำได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ก็คือ ซอฟต์แวร์ Twinmotion เนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันที่สามารถส่งภาพพาโนรามาออกไปได้นะครับ วิธีการใช้เนี่ยเราก็แค่ บวกเพิ่ม add แล้วก็ใส่กล้องเข้าไปนะครับ ในที่นี้ผมใช้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คือผมใช้เจ็ดกล้องนะครับในการ export panorama นะครับ ทีนี้ ถ้าเรา export ปกติเนี่ยก็จะเป็น panorama ที่เรา render แล้วเก็บไว้บน hard disk ของเรานะครับ แต่ว่า ในกรณีอย่างนี้เนี่ย ผมทำ panorama เก็บไว้นะครับ แล้วก็ ผมก็ไปใส่ใน panorama set นะครับ แล้วก็ดึงราก ภาพที่เรา เตรียมทำเก็บไว้ดึงรากลงมานะครับ อันนี้คือผมทำเก็บไว้แล้วนะครับ แล้วก็ พอเราใส่ panorama set เสร็จเนี่ยเรา เราก็จะสมมุติว่าเราอยากจะคือถ้าเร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 าทำอย่างนี้มันจะไม่ใช่เป็นออนไลน์นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอานี้ออกก่อนคือก่อนที่เราจะส่ง export panorama เนี่ย limit on reflect on ปึ๊บ ถ้าเราอยากส่งเราก็เลือกนี้แล้วกดกดเลือกนะฮะแต่ในที่ผมทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือสมมติว่าเราเลือกตรงนี้เสร็จแล้วกด export เนี่ยเขาจะกดเขาจะแบบส่งภาพ render เจ็ดรูปทั้งหมดเนี่ย เข้าไปบน cloud หรือว่าบน บนเหมือนกับ เอ่อจะเรียกว่า cloud น่าจะง่ายกว่า cloud ของ Twinmotion นะครับ แล้วเขาก็จะสร้างลิงก์ขึ้นมานะครับ เหมือนเซิร์ฟเวอร์ของโปรแกรม Twinmotion อ่ะเขาจะสร้างลิงก์ขึ้นมาให้เรานะครับ แล้วเราสามารถ copy ลิงก์นั้นเนี่ย ส่งไปให้ลูกค้าเราดูต่อได้นะครับ เพียงแต่ว่า เอ่อเท่าที่ผมลองส่งให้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 คนที่ รู้จักดูหรืออะไรเงี้ย บางทีเนี่ย ถ้าเราส่งเข้าไปใน บางอย่างเนี่ย Messenger บางอย่างอะไรเงี้ย หรือว่า Message บางอย่างเนี่ยบางทีกดแล้วมันขึ้นแบบเล่นไม่ได้เนี่ยเราอาจจะต้องก๊อป ก๊อปลิงก์อ่ะไปแปะบน บนเอ่อ บนตัวที่เล่น เล่นไฟล์ เช่นเอ่อพวก เอ่อ ตัวอ่านโปรแกรมอะฮะเช่นประเภท Chrome อะไรเงี้ยเออบางทีอาจจะต้องอย่างนั้นหรือว่า ในกรณี บนเครื่อง ที่ผมทำบน Windows เนี่ย ดูเหมือนเขาไม่รู้เหมือนกันนะเขาเหมือนจะจะรันบนเอ่อตัวที่เรียกว่า เนี่ย อะไรนะ ของของ Microsoft Edge นะฮะทีนี้จริงๆก็คือพอเรา export ไปเสร็จเนี่ยเราก็จะ สามารถไปเช็ค สิ่งที่เรา export ไปได้นะครับ โดยเราไปที่ เดี๋ยวนะมันจะมีให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าเข้าล็อกอินของเราได้ฮะแป๊บนึง หาแป๊บหนึ่งนะฮะ Open Open Twinmotion Cloud นะครับ กดปุ๊บปึ้ง เขาก็จะเข้าสู่ Twinmotion Cloud ของเรา อันนี้คือ Twinmotion Cloud ที่ผมเคย export เป็น Panorama ไปนะครับ ก็ อันนี้เคยลองลองเล่นทดลองเล่นหลายอันละ ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ โอเคอยู่เหมือนกันนะ ผมค่อนข้างชอบทีเดียวนะฮะ ทีนี้ตรงนี้เราเป็นเจ้าของของ Account นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะส่งไปให้เพื่อนเราเนี่ย เราต้อง Copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Copy ตรงนี้นะฮะไปให้เขาเขาถึงจะเข้ามาดูได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าทุกอันเนี่ยจะเป็น Password อันเดียวกันหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวดูอันที่อ๋อแต่ละโปรเจกต์ก็จะแตกคนละ Password อะไรอย่างนี้นะฮะ ทีนี้ ก็คือวิธีการเราก็คือคลิกขวาแล้ว Copy link นะครับ แล้วส่งไปให้ Message หรือว่าอีเมลของเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ Copy Password ไปให้เขานะครับ ไม่งั้นเขาจะเปิดไม่ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะเข้านะ ผมก็กด View ของผมปึ้ง ตรงนี้ก็จะ วิ่งเข้าหา Cloud นะฮะ Cloud ของโปรแกรม Twinmotion นะฮะ ก็อันนี้จะเป็นลักษณะของภาพ JPEG นะครับ แต่ว่าเขาเขาเขาใส่ให้เป็นดูพาพาโนรามาได้นะครับ ก็อาจจะโหลดนานนิดนึงครับ เพราะว่าเป็นสี่กล้องนะครับ ทีนี้พอเรา เราเข้ามาสู่ตรงนี้ปุ๊บ เราสามารถที่จะหมุนดูเหมือนกับดูพาพาโนรามานะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมว่าเขามีความเด็ดมากก็คือว่าเมื่อเรา export เนี่ย เป็นทั้งหมดสี่เป็นทั้งหมดเจ็ดรูปนะครับ คือเราสามารถกดอย่างนี้ก็ได้นะครับ เขาก็จะวิ่งแบบนี้ให้เรานะฮะ ซึ่ง หรือบางทีเนี่ย ถ้าเราหมุนแล้วเราเห็นจุด จุดเหมือนกับเป็นจุด mark อ่ะ ที่ซอฟต์แวร์เนี่ย เพื่อนๆสังเกตไหมจะมีจุด mark หนึ่งสองจุดนะฮะ ถ้าเรากดจุดตำแหน่งจุด mark เนี้ยตึกตึก เนี่ยซอฟต์แวร์ก็จะวิ่งเข้ามาหาเลย ซึ่งมันดูเป็นอะไรที่ ผมชอบค่อนข้างเจ๋วมากนะฮะ ตรงนี้เราลองดูนะครับว่าเป็นยังไงทีนี้ผมขอกดออกมาตรงนี้ก่อน คือหมายความว่าซอฟต์แวร์ ตัว Twinmotion เนี่ย เมื่อเราเลือกพาโนรามาทั้งหมดหลายรูปเนี่ย ตัวซอฟต์แวร์เองเนี่ยเขาจะคำนวณจุดอ้างอิงโดยอัตโนมัติที่เรา โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปหาเองนะครับ ตรงนี้ถ้าสังเกตดูก็มีหนึ่ง สอง สามจุดนะครับ ผมกดคลิกตรงนี้หนึ่งที ตัวซอฟต์แวร์ก็จะวิ่งเข้ามาหาจุดตำแหน่งที่เรา mark ไว้ในโปรแกรมนะฮะ เห็นไหม สมมติกดมั่วๆเนี่ย ตรงนี้ก็จะวิ่งเข้าไปหาจุด ซึ่งผมว่าให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างโอเคมากเลยนะ หรือถ้าเรารู้สึกว่ามันยากเราก็เลือกจากสไลด์ตรงนี้ก็ได้นะฮะ มันก็ก็ได้เหมือนกัน มีหลายวิธีนะครับ แต่ถ้าเลือกจากไอ้จุดตรงนี้ก็จะดูรู้สึกว่า เหมือนกับมันเป็นจุด warp อะจุด warp ของของของงานนะครับ ทีนี้ต้องกดกดค้างไว้มันถึงจะเห็นนะ อ่านี่เราเห็นแล้วหนึ่งจุดเห็นไหมฮะ ผมก็กด double click ตึ๊ด เนี่ยก็จะวิ่งฟริสเข้ามาเนี่ย ซึ่งเป็นอะไรที่ work มากๆนะสำหรับผมค่อนข้างชอบมากนะครับ คือถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ย ลองเดี๋ยวผมจะ Copy นะครับ Copy link ให้ลองเอาไปเล่นดูก็ได้นะครับ คือเป็นซอฟต์แวร์ที่ทำอะไรได้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากนะครับ มันคลิกตืดนะ เอาไว้ present งานลูกค้าได้ค่อนข้างดี เราสามารถส่ง ไปให้ลูกค้าของเราได้ค่อนข้างจะ work มากนะครับ หรือกดอย่างนี้ก็ได้นะฮะ กดจากสไลด์นี่ก็จะง่ายหน่อย ปึ๊บ อ่า นะฮะ คือเราก็ซูมเข้า หมุนลงดูเป็นพาโนรามานะครับ ตึ๊ดตึ๊ด อ่าตึ๊ดอ่านั่นแหละ เห็นไหมมันมันจะดูแบบกึ่งกึ่งสามมิตินิดๆละเป็นสองจุดห้า ดี อะไรเงี้ยเออซึ่งผมว่า work มากนะ คือคือซอฟต์แวร์เขาคำนวณให้เราอัตโนมัติ เราก็แค่ กด Export แต่ว่าค่อนข้างใช้เวลา render พอสมควรเหมือนกันครับ เพราะว่า render ใหญ่นะครับ ก็หวังว่าจะชอบกันนะครับ ลองเดี๋ยวจะ copy link นะครับ แล้วลองเอาไปเล่นดูนะครับ แล้วก็มี password ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ดูจนจบ หวังว่าจะสนใจนะครับ ผมรับสอนนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลอง ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับ สอนสอนตัวตัวนะครับ ผมว่าซอฟต์แวร์ Twinmotion เนี่ยมีมี อะไรบางอย่างที่ทำได้น่าทึ่งนะ คือแรกๆที่ไม่ได้ฝึกเล่นก็ยังไม่รู้ว่าเออทำอย่างนี้ก็ได้หรอ พอเรากดแกะไปเรื่อยก็รู้สึกว่าเออเป็นซอฟต์แวร์ที่สนุกดีนะ สนุกสนุกเลยฮะ โอเค เดี๋ยวจบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ